แอฟ ทักษอรเผยชัดนนกุลพิชิตใจตอนไหน แอบกรี๊ดติดจรวดสถานะแฟนเป็นภรรยา ก่อนหน้านี้นนกุลชานนท์ประกาศจีบแอฟ ทักษอรเป็นคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิง แถมยังบอกอีกว่าจากสถานะแฟนเป็นภรรยาจะติดจรวดอย่างแน่นอน และล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรยอมพูดแล้วถึงความสัมพันธ์นนกุลหลังฝ่ายชายเปิดใจพร้อมเล่าจุดเริ่มต้นของความรักแฮปปี้ดีค่ะ ตอนนี้ก็คุยกันค่ะ จริงๆก็คุยกันมาเรื่อยๆ เริ่มจากเพื่อนร่วมงาน จนเวลาผ่านไปใช้เวลามาสักพัก ก็ปีกว่าค่ะ ทำให้เราได้คุยเรื่องอื่นๆ ก็พัฒนามาเรื่อยๆและตอนที่นนกุลป่วยก็ส่งของไปให้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เพราะช่วงนั้นใครป่วยก็จะส่งของไปเยี่ยม และก็คงเป็นช่วงงานศพค่ะที่รู้สึกจริงๆว่าเขาเป็นห่วงเรา ก็สบายใจต้องขอบคุณความชัดเจนของเขา เขาเป็นคนยืนยันความชัดเจนว่าขอพูดเองขอพูดก่อน แล้วมันก็เป็นไปตามที่เราคุยกัน แต่สำหรับแอฟที่เขาเป็นคนขอพูดก่อน ก็ไม่ได้แปลกใจ เพราะปกตินนท์เป็นคนชัดเจน เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะและมุมมองความรักก็เหมือนเดิม ตลอดเวลาที่ผ่านมาแอฟเข้าใจทุกคนเลยว่าถ้าทุกคนจะเป็นห่วง ทุกคนก็เห็นทำลายชีวิตแอฟมาตลอด แอฟก็ยังรู้สึกว่าเรื่องราวความรักเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นกำลังใจให้เราออกมาเจอโลกภายนอก สำหรับแอฟเป็นคนทำงานทั้งแม่ด้วย มันต้องมีหลายบทบาท ตรงนี้มันไม่ได้ง่าย ใช้พลังงานเยอะมาก แต่เกิดความรักมันเพิ่มพลังให้เรา สำหรับแอฟมันเป็นเรื่องดีๆในชีวิตค่ะ โดยนนท์บอกว่าสถานะเป็นแฟนสั้นมากข้ามขั้นถึงแต่งงานเลยรู้สึกอย่างไร ตอนดูก็กรี๊ดเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับแอฟและนนท์ก็คือถึงขั้นที่เราเรียกว่าแฟน คงเป็นจุดที่เราพร้อมแล้วทุกอย่างจริงๆ ถึงได้มีสถานะความเป็นแฟน เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นคงเป็นเรื่องง่ายแล้วค่ะ แต่สำหรับแอฟคือติดจรวดมันก็น่ารักดี แต่ในความเป็นจริง สุดท้ายแล้วคงต้องใช้เวลา ไม่ได้หมายถึงนานหรือว่าสั้นหรือว่ายาว หมายถึงจังหวะการใช้ชีวิต เวลาโอกาสความพร้อม และความรู้สึกของเราทั้งคู่